สวัสดีจ้าเด็กๆ มาเรียนรู้โปรแกรมเพนง่ายๆ สไตล์ครูแอนกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูแอนจะสอนเครื่องมือนะคะ เครื่องมือช่วยพิมพ์ตัวอักษรนะคะ ให้เด็กๆมาคลิกที่ เครื่องมือรูปตัว A นะคะ คลิกที่รูปตัว A ค่ะ และจะเกิดประเภทของ ตัวอักษรขึ้นมาสองประเภทเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เป็นรูปร่างทึบแสงกับเป็นรูปร่างโปร่งแสงนะคะ อันนี้ให้เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมตามความสวยงามนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ เมาส์ของเด็กๆเนี่ยจะกลายเป็นรูปกากบาทบวกนะคะ เวลาใช้เด็กๆก็คลิก จุดใดจุดหนึ่งที่ต้องการนะคะ คลิกแล้วลากค้างไว้นะคะ แล้วลากไปทางด้านขวา ลงมาด้านล่างนะคะ ลงมาด้านล่าง ดูนะคะ จะได้เป็น กรอบสี่เหลี่ยม กรอบสี่เหลี่ยมเป็นเส้นประนะคะ แล้วเด็กๆสังเกตเห็นไหมว่ามี เส้นสีดำๆอยู่เส้นหนึ่งกำลังกระพริบอยู่นะคะ อันนี้เราเรียกว่า cursor cursor นี้ก็คือการเตรียมพร้อมของโปรแกรมที่เราจะต้องการพิมพ์ตัวอักษรลงไป นะคะ บางครั้งเราอยากได้ตัวอักษรที่มีขนาดเล็ก แต่ว่าเราจะแก้ไขกันตรงไหน เดี๋ยวตามครูแอนมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูแอนจะให้เด็กๆช่วยดูนะคะ ดูที่แถบเมนู แถบเมนูนี้เรียนกันไปแล้วนะคะ เมนูตัวที่เท่าไหร่คะ ตัวที่สี่ ตัวที่สามค่ะ ตัวที่สาม เมนูวิวค่ะ เมนูวิว คลิกเลยนะคะ คลิกที่เมนูวิว แล้วให้ดูคำสั่งย่อยนะคะ ดูคำสั่งย่อยที่สี่ค่ะ ดูคำสั่งย่อยที่สี่ ที่ชื่อว่า Text Toolbar นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขเกี่ยวกับตัวอักษรทั้งหมดเลย คลิกให้มีเครื่องหมายกาถูกข้างหน้านะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเกิดหน้าต่างหนึ่งขึ้นมา เราเรียกว่าหน้าต่างฟอนต์ค่ะ หน้าต่างฟอนต์ตัวนี้ก็คือรูปแบบตัวอักษรนะคะ อ่าแล้วเรามาดูกันซิที่หน้าต่างฟอนต์เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีแถบแถบแรกนะคะ แถบแรกตรงนี้ เราเรียกว่าแถบรูปแบบตัวอักษร เห็นไหมคะ scroll bar เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ มีตัวอักษรเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะเลือกพิมพ์ตัวอักษรภาษาไทยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าจะต้องไปเลือกตัวอักษรที่ลงท้ายด้วยคำว่า ยู พี ซี นะคะ ลงท้ายด้วย ยู พี ซี มีอยู่มากมายหลากหลายชนิดค่ะ เดี๋ยวครูแอนจะเลือกให้ดูนะคะ อย่างเช่น อันนี้นะคะ หรือว่าเด็กๆสังเกตเห็นข้างหน้า เห็นข้างหน้าเป็นรูปตัว T ใช่ไหมคะ ตัว T ก็คือเราสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะคะ อ่า ดูนะคะ ครูแอนจะเลือกอังสนานะคะ รูปแบบนี้เรียกว่าอังสนา ยู พี ซี นะคะ ลงท้ายด้วย ยู พี ซี ค่ะ คลิกค่ะ คลิกแล้วเราเลือกรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเลือกขนาดค่ะ เลือกขนาด ดูสิคะ มีตั้งแต่ แปด จนถึง เจ็ดสิบสอง นะคะ ก็เลือกได้ตามความเหมาะสมนะคะ เดี๋ยวครูแอนจะเลือกสัก ยี่สิบสี่ แล้วกันค่ะ ยี่สิบสี่ อ่า นี้ อันนี้ก็เป็นรูปแบบตัวอักษรนะคะ เป็นภาษาไทย อ่า อันนี้ดูนะคะ จะเป็นตัว B ตัวนี้ก็คือตัวอักษรหนานะคะ อันนี้ก็คือเอียงค่ะ ตัว I เอียงมานะคะ แล้วก็ตัว U ขีดเส้นใต้ก็คือต้องการให้เราเนี่ยขีดเส้นใต้ตรงข้อความที่เราต้องการนะคะ แต่ตอนนี้ครูแอนเลือกเป็นตัวหนานะคะ ตัวหนาอย่างเดียว แล้วพอเราได้รูปแบบจัดการรูปแบบเรียบร้อยแล้วมาคลิกค่ะ เอาเมาส์ของเรานะคะ มาคลิกในกรอบที่เราลากไว้เมื่อสักครู่นะคะ คลิก คลิกหนึ่งครั้งนะคะ เห็นไหมคะ เคอร์เซอร์ก็จะกระพริบได้นะคะ ครูแอนจะลองพิมพ์ตัวอักษรดูนะคะ อ่าละค่ะ พิมพ์ตัวอักษรไม่ยากนะคะ ต้องฝึกหัดพิมพ์บ่อยๆนะคะ ฝึกหัดพิมพ์บ่อยๆ จะเก่งมากเลยค่ะ อ่า นะคะ ครูแอนพิมพ์เท่านี้นะคะ ต้นไม้คือเพื่อนมิตรนะคะ อ่า เดี๋ยวอันนี้ครูแอนจะปิดไปก่อนนะคะ อ่า ถ้าสมมุติว่าเด็กๆอยากจะเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนสีไม่ต้องการและสีดำนะคะ อ่า เด็กๆก็สามารถทำได้โดยการคลุมแถบข้อความนะคะ โดยการเอาเมาส์ไปคลิกที่ข้างหน้าหรือว่าข้างหลังก็ได้นะคะ อ่า คลิกแล้วลากค่ะ ลากเมาส์อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะคะ คลุมค่ะ คลุมแถบข้อความให้เรียบร้อยนะคะ แล้วลองดูนะคะว่าเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า อ่า ลองดูสิคะ เปลี่ยนได้แล้วเห็นไหมคะ ถ้าตราบใดเนี่ยเด็กๆยังไม่เอาเมาส์ออกไปข้างนอก ไม่ออกไปที่อื่น เรายังอยู่ในกล่องข้อความอยู่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้หมดนะคะ อ่า ลองดูนะคะ สีเหลืองอาจจะเห็นไม่ชัดเจน เดี๋ยวครูแอนเลือกสีแดงนะคะ เลือกสีแดง อ่า เป็นยังไงบ้างคะ อ่า ครูแอนก็จะไล่แล้วนะคะ ต้นไม้คือเพื่อนมิตร อ่า ครูแอนจะลองเอาไปดูซิ เอาไปตั้งตรงไหนดี เราสามารถที่จะตัดข้อความได้หมดนะคะ โดยใช้คำสั่งลืมแล้วหรือยังคะ คำสั่ง select ค่ะ คำสั่ง select นะคะ คลิกค่ะ อ่า มาคลุมข้อความที่เราต้องการจะตัดค่ะ อ่า คลุมเสร็จ ลากค่ะ ลากข้อความไปเลยนะคะ อ่า ครูแอนอยากจะได้เอามาตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ อยู่ด้านด้านนี้ อ้าว เป็นยังไงบ้างคะ อ่า เพียงเท่านี้เนี่ย รูปวาดหรือว่าผลงานของเด็กๆเนี่ยก็จะดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีการเติม มีการพิมพ์ตัวอักษรเข้าไป เห็นไหมคะ จะทำให้ผลงานของเราเนี่ยดูมีความหมายมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมเอาไปลองใช้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูแอนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ